DSI คืนต้นกล้าเพื่อป่าของเรา พันตำรวจโทพเยาว์ทองเสนรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ DSI คืนต้นกล้าเพื่อป่าของเรา โดยมีร้อยตำรวจเอกทัศน์เลาทวี เลขานุการกรม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กำหนดให้วันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ เพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการกว่าจำนวนทั้งสิ้น หกสิบ คน ร่วมกันปลูกไม้ยืนต้นได้แก่ ต้นรวงผึ้ง ต้นพยุง ต้นพยอม และต้นบุญนาค เมื่อต้นไม้เจริญเติบโตจะให้ร่มเงาแก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ณ ศาลาปฏิบัติธรรมกุฏิกรรมฐาน วัดกลางเกร็ด ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีต่อไป จากนั้นผู้เข้าร่วมโครงการได้ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กวาดใบไม้และเก็บขยะบริเวณโดยรอบศาลาปฏิบัติธรรม และร่วมกันทำบุญถวายสังฆทานแด่พระเกียรติศักดิ์กิตติคุณ ผู้แทนเจ้าอาวาสวัดกลางเกร็ด เพื่อเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป